แล้วก็นักวิเคราะห์แล้วก็ผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะเริ่มนำเสนอผลประกอบการของไตรมาสที่2วันนี้ ผมได้พาผู้บริหารใหม่ท่านหนึ่งซึ่งบริษัท SNC เนี่ยได้เข้าไปร่วมลงทุนเรื่อง การทำ Diamond Tool นะครับเป็นเครื่องมือ ที่ใช้ในวงการอุตสาหกรรม บุคคลคนนี้เนี่ยเมื่อก่อนทำงานอยู่ที่บริษัท Honda Motor นะครับเป็น General Manager แล้วก็ คลุกคลีกับรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เนี่ย ช่วงระยะเวลาเกือบ20 ปีนะครับ ผมไปเรียนเชิญท่านมาให้มาดูแลบริษัทที่เราไปร่วมทุน 60% ของ Top Tech นะครับ เดี๋ยวจะให้เขาแนะนำตัวสัก2 นาทีนะฮะคุณพงเดชเชิญครับ
ผมพงเดชศรีวิชรประดิษฐ์นะครับ จบการศึกษาจาก รัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ แล้วก็มาจบปริญญาโทที่นิด้านะครับสาขา เทคนิคการบริหาร อยู่ Honda มา 20 ปีนะครับแล้วก็ เข้ามาร่วมงานกับทางกลุ่ม SNC โดยมาดูแลบริษัททำ tooling ก็ทำงานมา 20 ปีนะครับแล้วก็ส่วนตัวก็อยู่ในวงการอุตสาหกรรมมาพอสมควรนะครับ เคยเป็นอุปนายก สมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ แล้วก็เป็นรองประธานสมาพันธ์ยานยนต์อาเซียน ครับสองสมัย ก็ใน สภาอุตสาหกรรมเองก็เป็นปัจจุบันนี้เป็นรองประธานสถาบันเสริมสร้างขีดความสามารถมนุษย์ ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นกรรมการสภามา 12 ปีนะครับ ในวงการอุตสาหกรรมก็ ทำงานมาได้ระดับหนึ่งนะครับก็คิดว่า พอที่จะมีประสบการณ์บ้างนะครับในการดูแลอุตสาหกรรม เรื่องของ tooling นะครับซึ่งจริงๆแล้วอุตสาหกรรมเรื่องของ tool กับ die เนี่ยถือเป็นอุตสาหกรรม ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะครับแต่ว่าประเทศไทยนั้นเรายังขาดเทคโนโลยีและขาดทั้งทักษะนะครับซึ่งจากนี้ไป อีกไม่นานประเทศไทยก็จะเป็นหนึ่งในอาเซียนและนี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทยนะครับในการที่เป็นศูนย์กลางในการผลิตชิ้นส่วนรวมทั้ง อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ทั้งหมดนะครับก็เลยถือโอกาสนี้เข้ามาร่วมงานกับทางกลุ่ม SNC Group นะครับก็ยังไงขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับก็ จะขออนุญาตเริ่มการนำเสนอเลยนะครับ คือในวันนี้เนี่ยทางเราเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงการนำเสนอก็คือเรามีการจัดกลุ่มในส่วนของธุรกิจเนี่ยออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มของเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็กลุ่มของชิ้นส่วนรถยนต์นะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มการนำเสนอเลยนะครับ ก็ ในสไลด์แรกเนี่ยจะขออนุญาตนำเสนอเกี่ยวกับยอดการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับโดยจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้า4ประเภท ที่ SNC เนี่ยเราอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ก็คืออย่างแรกก็คือ เครื่องปรับอากาศนะครับเครื่องปรับอากาศคือเครื่องแอร์บ้านนะฮะเอาง่ายๆว่าแอร์บ้าน ในปี 2012 เนี่ย จาก ข้อมูลที่เราไป survey มานะครับเราคาดว่ายอดผลิตแอร์บ้านในประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่18ล้านเครื่องนะครับ18ล้านเครื่องความหมายก็คือตัว indoor บวกกับ outdoor ซึ่งคาดว่าจะเติบโตประมาณ 20% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ในส่วนที่2ก็คือยอดผลิตคอมเพรสเซอร์เนี่ยในปีนี้เนี่ยเราคาดการณ์ว่ายอดผลิตคอมเพรสเซอร์เนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ที่ 16.2 ล้าน unit นะครับก็เติบโตจากปีที่แล้ว 23% ในส่วนของตู้เย็นนะครับเราคาดการณ์ว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีการผลิตตู้เย็นในปีนี้เนี่ยอยู่ที่7ล้านตู้ก็เติบโต 13% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับในส่วนของเครื่องซักผ้าปีนี้เนี่ย เราคาดการณ์ว่าประเทศไทยจะผลิตอยู่ที่ 7.2 ล้านเครื่องก็เพิ่มขึ้น 9% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับ ทีนี้เรามาดูผลในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ ก็เนื่องจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเราได้มาจากสถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะฮะมีข้อมูลอยู่แค่5เดือนเราก็เลยบวกประมาณการไปอีกเดือนหนึ่งเป็นเดือนสุดท้ายนะครับก็คือ ในครึ่งปีแรกเนี่ยแอร์บ้านในประเทศไทยเนี่ยคาดว่าจะผลิตอยู่ที่ 9.9 ล้าน เครื่องนะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์เนี่ยมีการผลิตอยู่ที่ 6.1 ล้านเครื่อง ตู้เย็นมีการผลิตอยู่ที่ 3.5 ล้านเครื่อง แล้วก็เครื่องซักผ้าเนี่ยมีการผลิตอยู่ที่ 3.5 ล้านเครื่องครับ ทีนี้ เรามาโฟกัสในธุรกิจแอร์บ้านซึ่งรายได้ของ SNC ส่วนใหญ่เนี่ยจะยังอยู่ในธุรกิจแอร์บ้านอยู่นะครับ ก็คือจากการ survey ของ Mini MD ของเราเนี่ยเราไป survey ผู้ผลิต แอร์บ้าน8รายใหญ่ในประเทศไทยนะครับก็เราคาดการณ์ว่า ประเทศไทยเนี่ยน่าจะผลิตแอร์บ้านอยู่ที่ประมาณ18ล้านเครื่องก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว นะครับ 12.2% ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย มีการผลิตไปแล้วเนี่ย 9.8 ล้านเครื่องนะครับคิดเป็น 55% ของยอดทั้งปี ถ้าเกิดว่าเรามาดู สัดส่วนของผู้ผลิตแต่ละรายนะครับก็เราจะพบว่า ผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดเนี่ยผลิตอยู่ที่ 24% นะครับก็คือ Mitsubishi Electric นะครับแล้วก็รายที่2เนี่ยผลิตอยู่ที่ 19% ก็คือ Daikin นะครับ แล้วต่อมาก็จะผลิตใกล้เคียงกัน 13% 12% 12% 12% 7% และ 1% ในกลุ่มนี้ก็จะมีในกลุ่มของ Fujitsu ในกลุ่มของ Sharp ในกลุ่มของ Mitsubishi Heavy แล้วก็ LG แล้วก็ Samsung นะครับ เรามาดูรายได้ของ SNC นะครับในธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในไตรมาส 2 ของปีนี้เนี่ยรายได้ของ SNC ในธุรกิจนี้เนี่ยอยู่ที่ 2,000 ล้านนะครับถ้าเกิดว่ามาเทียบกับไตรมาส 2 ของปีที่แล้วเนี่ยก็ลดลงไปประมาณ900 ล้านนะครับ หลักๆสาเหตุที่ลดลงไปเนี่ยก็คือลดลงจากการที่ธุรกิจ OEM ของเราเนี่ยมีรายได้ลดลง จากความล่าช้าในการผลิต OEM รุ่นหลักของเรานะครับเนื่องจากความล่าช้าในเรื่องของการทดสอบตลาดแล้วก็การเนื่องจากเป็นการเปลี่ยนแปลงโมเดลใหม่ ที่เราเคยเรียนให้กับท่านทั้งหลายฟังว่าในปีนี้เนี่ยลูกค้าเรามีการเปลี่ยนแปลงโมเดลแล้วก็เกิดความล่าช้านะครับมันก็ส่งผลให้รายได้ใน ทั้งไตรมาส 1และไตรมาส 2เราเนี่ยลดลงมานะครับในธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ โชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือในธุรกิจของ งานต้นน้ำของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นก็ทำให้กำไรของไตรมาส 2 ปีนี้เนี่ยอยู่ที่147ล้านนะครับคิดเป็นอัตรากำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ 7.3% ก็ดีขึ้นมาจากอดีตตั้งแต่ไตรมาส 1นะครับในตัวอัตรากำไรสุทธิครับ ต่อมาก็เป็นธุรกิจชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ ก็ตัวนี้เป็นสไลด์ที่ผมเคยนำเสนอหลายครั้งแล้วนะครับก็เป็นยอดการผลิตรถยนต์ของโลกซึ่งมียอดการผลิตเนี่ยอยู่ที่80ล้านคันนะครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยเราอยู่ที่อันดับ14ก็คือเรามีผลิตอยู่ที่ 1.5 ล้านคัน ทีนี้เรามาดูยอดการผลิตรถยนต์ของประเทศไทยนะครับในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยประเทศไทยมีการผลิตรถยนต์อยู่ที่ประมาณ1ล้านคันนะครับก็เป็นยอดขายในประเทศเนี่ยอยู่ที่ 600,000 คันแล้วก็ยอดส่งออกเนี่ยอยู่ที่ 440,000 คันครับ จากข้อมูลที่เราไปเช็คที่ทางสถาบันยานยนต์นะครับก็ยังคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยน่าจะมีการผลิตรถยนต์อยู่ที่ประมาณ 2.2 ล้านคันนะครับเป็นยอดขายในประเทศเนี่ยอยู่ที่ 1.2 ล้านคันแล้วก็ยอดส่งออกเนี่ย1ล้านคัน ครับ เรามาดูรายได้ของธุรกิจชิ้นส่วนรถยนต์นะครับในไตรมาส 2 ปีนี้เนี่ยเรามีรายได้อยู่ที่225ล้าน เมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ปีที่แล้วเนี่ยครับที่อยู่ที่162ล้านเนี่ยก็รายได้เพิ่มขึ้นมา63ล้านนะครับ แต่ว่ากำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่19ล้านก็ลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ของปีที่แล้วซึ่งอยู่ที่23ล้าน สาเหตุหลักๆก็คือเกิดจาก ค่าใช้จ่ายของโรงงานชั่วคราวที่ชลบุรีที่เราย้ายไปช่วงที่น้ำท่วมนะครับที่เราย้ายไปช่วงน้ำท่วมแล้วก็ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเราได้มีการย้ายโรงงานเนี่ยจากโรงงานชั่วคราวที่ชลบุรีเนี่ยเราย้ายกลับมาอยู่โรงงานถาวรที่โรงงานใหม่ที่สมุทรปราการแล้วซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณ11ล้าน